เวลานี้สัตว์น้ำหลายชนิดที่เราเคยเห็นกลับพบได้เพียงในหนังสือ ปลาที่เราเคยเห็นว่าตัวใหญ่กลับมีขนาดเล็กลง ปลาบางชนิดที่เคยมีกลับสูญพันธุ์หายไป ชาวประมงต้องออกเรือไกลขึ้นเพื่อที่จะได้ปลา เกิดอะไรขึ้นกับท้องทะเลไทย ทั้งหมดนี้เป็นผลพวงจากการทำประมงอย่างเสรี ไม่มีกฎเกณฑ์ในการควบคุม ประชาชนใช้ทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างไม่รู้คุณค่า ประการสำคัญคือการทำประมงที่มุ่งเน้นผลประกอบการด้านอุตสาหกรรม มีการพัฒนาเทคโนโลยีและเครื่องมือในการทำประมงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จนทำให้เกิดปัญหาการประมงเกินกำลังการผลิตของธรรมชาติ คือมีการจับสัตว์น้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ในปริมาณที่มากเกินกว่าสัตว์น้ำสามารถเจริญเติบโตแพร่พันธุ์เพิ่มจำนวนมาทดแทนได้ นอกจากนี้ยังเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพของท้องทะเล การเจริญเติบโตของเมือง ทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยเบื้องต้นของสัตว์น้ำวัยอ่อนถูกทำลาย ทรัพยากรสัตว์น้ำโตไม่ทันความต้องการการบริโภค บางชนิดถึงขั้นสูญพันธุ์ไปจากท้องทะเลไทย สาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวพวกเราอีกแล้ว ผู้บริโภคอย่างเรานี่เอง คือตัวการในการทำลายทรัพยากรสัตว์น้ำ เพราะเราไม่ร่วมกันใส่ใจในสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ทางออกไม่ใช่การเลิกบริโภคสัตว์น้ำ แต่ทางออกเพื่อสร้างความยั่งยืนของทรัพยากรสัตว์น้ำและท้องทะเลไทย คือการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปการประมงของประเทศไทย เพื่อพลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับทรัพยากรสัตว์น้ำทั่วท้องทะเลไทย